อ๋อ จะมีครุฑ อันนี้ครุฑตรง ครุฑตรง 2525 เหรียญครุฑตรง 2525 รับซื้อเหรียญละ 20 บาท เหรียญครุฑ ครุฑเก้าเหลี่ยม รับซื้อเหรียญละ 30 บาท เหรียญนี้ไม่แท้นะคะ ค่ะ เหรียญครุฑนี้ไม่แท้ค่ะ เหรียญ 1 บาทตราแผ่นดิน รับซื้อเหรียญละ 4 บาท เหรียญ 5 บาทเรือหงส์รับซื้อเหรียญละ 7 บาท เหรียญ 5 บาทเรือหงส์มี 2 พ.ศ. พ.ศ. นี่คือ 2530 รับซื้อ 7 บาท ตราแผ่นดิน 4 บาท 5 บาทเรือหงส์เนี่ยค่ะ ปี 2531 เห็นไหมคะ รับซื้อ 20 บาท 2531 20 2530 7 บาท ครุฑเก้าเหลี่ยมรับซื้อ 30 บาท หงส์ 7 บาท เหรียญ 1 บาทตราแผ่นดิน เห็นไหมคะ ตราแผ่นดินก็จะมีสองแบบเนาะ ตราแผ่นดิน 2500 กับ 2505 เนี่ยค่ะ เหรียญ 1 บาทตราแผ่นดิน 2500 2500 นะคะ กับ 2500 รับซื้อเหรียญข้างบนนี้ค่ะ 2500 รับซื้อเหรียญละ 20 บาท เหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ 4 บาท ดูให้ดีนะคะ แยกให้ออกนะคะ หลายคนอาจจะเห็นเป็นตราแผ่นดินเหมือนกัน คนละ พ.ศ. นะคะ อันนี้ 2500 อันนี้ 2505 ค่ะ 2500 รับ 20 บาท 2505 รับ 4 บาท 5 บาทเรือหงส์ 7 บาท ตราแผ่นดิน 4 บาท 5 บาทเรือหงส์ 5 บาท 30 5 บาท 30 เหรียญ 5 บาทเรือหงส์เขาจะมี 2 พ.ศ. 2530 รับเหรียญละ 7 บาท 2531 รับเหรียญละ 20 บาท 1 บาทตราแผ่นดิน 1 บาทตราแผ่นดิน พ.ศ. 2500 รับ 20 บาท 2505 รับเหรียญละ 4 บาท เห็นไหมคะ ดูให้ดีนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะมีความแตกต่างกัน ดูความเหมือนที่แตกต่าง อันนี้ดูที่ พ.ศ. อย่างเดียวเองนะคะ เลขนิดเดียว เลข 1 กับเลข 0 ก็คล้ายกันอยู่แล้วนะคะ ดูให้ดีนะคะ มีราคาค่ะ 20 บาทกับ 7 บาท ต่างกันเยอะนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้คือ 20 บาท นี่คือ 4 บาท ก็ต่างกันเยอะนะคะ ค่ะ แยกให้ออกนะคะทุกคน มีราคาค่ะ